ปูกระเบื้องแล้วนะครับเมื่อ อี พี ก่อนยังไม่ได้ปูนะครับแล้วก็ไม่มีระเบียงกันตกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับไม่แพงนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับได้บ้านขนาดนี้เลยนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำด้วยนะครับบ้านซิงค์เดี่ยว ยู พี วี ซี นะครับบ้านซิงค์คู่ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ถังแก๊สนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับวันนี้ก็มาที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาอยู่หน้าบ้าน ของคุณพ่อวิทยานะครับน้องมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปูกระเบื้องแล้วนะครับในส่วนของพื้นแล้วก็กระเบื้อง ห้องน้ำนะครับมีการต่อเติมโรงรถ ด้านข้างแล้วก็ห้องครัวข้างหลังนะครับ พ่อก็บอกว่าไม่ต้องรีบทำนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับพ่อบอกว่ามีงานให้ต่อเติมเรื่อยๆนะครับหลังนี้ก็ จะให้ ดีดบ้านขึ้นนะครับทำสไตล์เดียวกันกับหลังนี้เลยนะครับ เป็นโทนสีเทาครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็มีมูลค่าอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับไม่รวมต่อเติมในส่วนของโรงจอดรถแล้วก็ห้องครัวนะครับ ก็มาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตดูอีกทีนะครับเผื่อมีคนติดตามชมบ้านหลังนี้อยู่นะครับ บันไดสามขั้นนะครับ ยาวเท่ากับช่องหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เมตรห้าสิบนะครับตรงนี้สองเมตรนะครับยื่นออกมาจากหน้าบ้านนะครับ ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้นะครับผนังก็ กรุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ เอ่อแล้วก็ตกแต่งเส้นสายด้วยบัวปูนนะครับบัวปูนสีขาวนะครับ เหล็กกล่องนะครับเป็นระเบียงกันตกนะครับตรงนี้ เป็นเหล็กนิ้วคูณสองนิ้วนะครับเหล็กกล่องนิ้วคูณสองนิ้วทาสีดำนะครับ นี่ครับ เฉลียงยาวเลยนะครับ เสาตกแต่งครับมีอยู่สามต้นนะครับเสาเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับโคมไฟ แอล อี ดี สองโคมนะครับด้านนอกก็เป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ เป็นฝ้าชายคารอบนอกตัวบ้านนะครับ สลับปูนทาสีแดงนะครับ มุมบ้านก็กรุด้วย ไม้ฝาเทียมนะครับตรงนี้จะเป็นโรงรถนะครับ โรงรถเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ไม่รวมอยู่ในงบ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวบ้านอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าตารางเมตรนะครับ มีอยู่สองห้องนอนสองห้องน้ำขออภัยครับท่านผู้ชมมีอยู่สามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งโถงยาวๆนะครับแล้วก็ต่อเติมครัวหลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานอำเภอธวัชบุรีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีเทานะครับ ตัดกับบัวปูนสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูภายในกันนะครับ ปูกระเบื้องแล้วนะครับเมื่อ อี พี ก่อนยังไม่ได้ปูนะครับแล้วก็ไม่มีระเบียงกันตกตรงนี้ด้วยนะครับ ปูกระเบื้องให้นะครับ เป็นกระเบื้องผิวหยาบ อันนี้จะเป็นคิ้วนะครับเป็นจมูก เป็นจมูก พี วี ซี นะครับกันลื่นนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ระเบียงเหล็กกล่องกันตกนะครับ ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นโคมไฟ โคมไฟหน้าบ้านนะครับโคมไฟเฉลียงหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้จะเป็นโคมไฟส่องสว่างด้านนอกตัวบ้านนะครับ มีสีเทาเข้มสีเทาอ่อนนะครับสีเทาเข้มจะเป็นไม้ฝานะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับ กระเบื้องก็ปูแล้วนะครับขนาดหกสิบ หกสิบสีขาวนะครับเซรามิก โถงยาวเลยนะครับนี่ครับ ห้องนอนตรงนี้มีอยู่สองห้องนะครับ แปดแสนเก้าก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แบบนี้นะครับ ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สวิตช์เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ บิดก้านโยกนะครับ นี่ครับ สามคูณเมตรห้าสิบนะครับ โซนแห้งโซนเปียกนะครับโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในกระเบื้องจะเป็นโทนสว่างลายหินอ่อน ส่วนพื้นจะเป็นกระเบื้องผิวหยาบ ลายหินธรรมชาติสีเทาอ่อนๆนะครับ ฉาบปูนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับร้อยสายไฟเอาไว้ก่อนนะครับ มีคิ้ว พี วี ซี ด้วยครับตรงนี้นะครับ ตามมุมนะครับมีคิ้ว พี วี ซี ให้หมดนะครับ ช่อง service นะครับโคมไฟสองโคมฝ้ายิปซัมกันชื้นจับเรียบพัดลมดูดอากาศติดอยู่กับฝ้านะครับ ไปชมห้องนอนฝั่งทางนี้จะจะเป็นห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็เป็นเต็นท์ของคนงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์บานกระทุ้งหน้าบ้านนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับ โคมไฟห้าโคมนะครับ detail เหมือนกันนะครับ โซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับไม่แพงนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับได้บ้านขนาดนี้เลยนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกั้นเป็นห้องครัวได้นะครับถ้าใครอยากจะประหยัดงบนะครับ กั้นเป็นห้องครัวแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ห้องครัวตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าครบเลยนะครับ แต่เจ้าของบ้าน ต่อเติมหลังบ้านเอานะครับ นี่ครับ หลังบ้านก็ประมาณ สองแสน นะครับเพิ่มอีก สองแสน บาท มีเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับ นี่ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาชม รายละเอียดเคาน์เตอร์กันนะครับ นี่ครับเป็นคิ้ว พี วี ซี นะครับสีดำกระเบื้องเป็น สีดำลายอิฐนะครับ บานซิงค์เดี่ยว ยู พี วี ซี นะครับบานซิงค์คู่ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ถังแก๊สนะครับ ท็อปเคาน์เตอร์นะครับ เอาไว้ติดตั้งทีหลัง ช่องวางซิงค์ล้างจานนะครับ นี่งานก็จะเนียบๆแบบนี้เลยนะครับ เบื้องกันเปื้อนนะครับ กล้องวงจรปิดอันนี้ก็เจ้าของบ้านติดตั้งครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เฉลียงนะครับ เฉลียงโซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างหลังบ้านนะครับ กับใส่บานพับอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ภาพรวมด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศเวลาเดินออกมาจากภายในบ้านครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง กลับบ้านนะครับเนื่องจาก วันเข้าพรรษานะครับ หน้าบ้านก็แบบนี้เลยนะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะบินโดรนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหมืดมากเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับหน้างานอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้าน คุณพ่อวิทยาน้องมดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ